หนูกินข้าวผัด กินไหมใครกินข้าวผัดยกมือ ใครกินข้าวผัดยกมือ ใครกินข้าวผัด ใครกินข้าวผัดยกมือ ไม่กินเหรอลูก ข้าวผัดฝีมือแม่นะ ใครกินข้าวผัดยกมือ อ้าวเธอลูกไม่ยกมือว่ะแสดงว่าลูกไม่อยากกินซะมั้ง ก็ พิจารณานะคนแซ่บๆอะ คุณเรียนยังไม่ยกมือ
วันนี้อยากกินไหมลูกค่ะยกมือสิ
ยกมือ อ๋อ มองนู่นเหรอ มองนู่นเหรอ เออ ดูแม่ทำกับข้าว เออ ดูแม่ทำกับข้าว โอ้เรียนดู โอ้ ดูดิ เรียนดูดิ ดู โอ้ ดูในกระทะนู่นเห็นไหม อันนี้เป็นครัวแสนแซ่บ ลงไปแล้ว ใส่ไข่แล้ว เธอไม่ทิ้งลงถังขยะเดี๋ยวแม่ก็ด่าเลย เดี๋ยวนะ เอาขนมไหม เอาขนมไหม เอา ที่แม่หนูแขนใหญ่ก็อย่างนี้แหละ ซอยเยอะ หั่นเยอะ ต่อไปพ่อไม่อยู่หนูต้องมานั่งดูแม่ทุกคลิปเลย เอาว่ะ ถ้าลงใส่รองเท้า เออ ถ้าลงใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าไป เดี๋ยว ใส่รองเท้า รองเท้านะ ถ้าลงนะ เดี๋ยว อ่ะ กินครับ เออ พอเนย ใส่อะไรมั่งเนี่ย
ฮะ
ใส่อะไรมั่ง
ซอส ใส่ซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยน้ำตาลนิดหน่อย ซีอิ๊วดำ
เดี๋ยวเอาไว้ใส่นี่หนึ่งถ้วยนี้ หนึ่งถ้วยนี้ เครื่องปรุงมันเป็นตาจะคว่ำจังเลย
ไปให้ลูกใกล้ อย่าให้ลูกไปใกล้น้ำ
อย่า เดี๋ยวกระเด็นใส่กระเด็นใส่ เออ นั่น นู่นดูอะไรในกระจก ดูในกระจกเห็นป่ะ เออใน
ไป
กระจกเลย
น่าทาน
ลงไหม อ้าวลง นวดนวดให้แม่ดิ
สุดยอด
นวดให้แม่ดิ
นี่เติมผงอร่อยลงไป ให้มันหอมๆ
อร่อยก็ตรงเคาะนี่แหละ
หมดใส่หมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
โอเค
อันนี้เดี๋ยวไปล้างเลย
โน้ลูกมานี่แล้ว
อย่า นิ้วไว้ นิ้วไว้
นี่ค่ะเสร็จ
เธอตัดเองเธอบอกใคร
น่าทาน